ทีนี้เราจะมาดูภาพแต่ละภาพนะคะว่าทำมาจากสิ่งใดบ้าง นักเรียนลองดูภาพแรกนะคะ ภาพแรกเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ซึ่งอยู่ในกรุงเทพนั่นเองนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าพระอุโบสถหลังนี้ทำมาจากสิ่งใด ใช่แล้วค่ะ พระอุโบสถในวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนี้ทำมาจากหินอ่อนนั่นเองค่ะ ส่วนภาพที่สองภาพครก ไม่บอกก็รู้ว่าทำมาจากหิน แต่คุณครูถามต่อไปว่านักเรียนรู้ไหมว่าทำมาจากหินชนิดใด ทำมาจากหินนายนั่นเอง และภาพที่สามภาพเขื่อนอุบลรัตน์ มองไปสิคะ เห็นอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ เขื่อนอุบลรัตน์ทำมาจากหินนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ พอจะทายถูกกันบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของหินอัคนีกันก่อนนะคะ หินชนิดแรกของหินอัคนีก็คือหินแกรนิตนั่นเอง คุณสมบัติของหินแกรนิตก็คือแข็งแกร่งแล้วก็สวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการใช้ปูพื้นก็ได้นะคะ สร้างอาคาร หรือจะแกะสลักทำเป็นหินประดับก็ได้นะคะ ดูภาพต่อไปนะคะ ภาพนี้เป็นภาพของหินบะซอลต์นะคะ ประโยชน์ของหินบะซอลต์ก็คือ ใช้ทำถนนในงานก่อสร้างต่างๆนะคะ ต่อไปเป็นหินออบซิเดียนนะคะ ลักษณะของหินออบซิเดียนก็คือเมื่อแตกแล้วจะมีความคมนะคะ คนโบราณก็เลยนิยมเอาไปทำเป็นอาวุธโบราณ แล้วก็เอาไปทำเป็นเครื่องประดับได้นะคะ อย่างเช่นพวกกำไลเป็นต้น ส่วนหินพัมมิดและหินสคอเรียมีเนื้อค่อนข้างสาก จึงนำมาทำเป็นวัสดุขัดถูตัว และตรงที่เป็นรูพุนก็สามารถนำไปทำเป็นตัวกรองในตู้ปลาได้ด้วยค่ะ ประโยชน์ของหินตะกอน หินตะกอนชนิดแรกที่เรานำมาก็คือ หินทราย หินทรายมีเนื้อค่อนข้างหยาบนะคะ มีประโยชน์มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปแกะสลัก ประดับตกแต่งไว้ในบ้าน หรือแม้กระทั่งทำหินลับมีด หินชนิดต่อไปคือหินดินดาน หินดินดานสามารถกระเทาะออกเป็นแผ่นๆได้ สามารถนำไปทำเป็นปูนซีเมนต์ หรือเอาไปตกแต่งสวนก็ได้ค่ะ หินชนิดนี้เรียกว่าหินปูนค่ะ ประโยชน์ก็คือใช้ทำปูนขาว ปูนซีเมนต์ หรือนำไปสร้างรางรถไฟได้ด้วยค่ะ ประโยชน์ของหินตะกอน หินชนิดแรกของหินตะกอนก็คือ หินศิลาแลงนะคะ หินศิลาแลงมีเนื้อค่อนข้างแข็ง เพราะฉะนั้นเราจึงนิยมนำมาทำเป็นกำแพงบ้าน หรือใช้ในการก่อสร้าง ส่วนหินชนิดนี้คือหินกรวดมน สามารถใช้ประโยชน์ได้ในการก่อสร้างหรือใช้เป็นหินประดับได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของหินแปรกันบ้างนะคะ หินชนิดแรกก็คือ หินไนส์นั่นเอง นักเรียนทราบไหมคะว่าหินไนส์แปรมาจากหินแกรนิตนั่นเอง และเรามาดูต่อสิว่า หินไนส์มีประโยชน์อย่างไร ใช่แล้วค่ะ ถ้าใครจำได้ หินไนส์ใช้ทำครกหิน นักเรียนเคยเห็นกระดานชนวนไหมคะ นักเรียนคิดว่ากระดานชนวนทำมาจาก หินชนิดใดคะ ใช่แล้วค่ะ ทำมาจากหินชนวนนั่นเองนะคะ คนโบราณนิยม นำหินชนวนไปทำเป็นกระดานชนวน นอกจากกระดานชนวนแล้วยังสามารถ นำไปทำเป็นหลังคาบ้านได้ด้วยค่ะ ต่อไปเป็นหินอ่อนนะคะ เนื้อของหินอ่อนจะมีความสวยงามนะคะ จึงนิยมนำมาแกะสลัก ทำเป็นพื้นหรือโต๊ะเก้าอี้ที่ทำจากหินอ่อนนั่นเองค่ะ